อรุณสวัสดิ์เต้าเต๋อจิง เผยแพร่วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การที่ฟ้าดินดูเหมือนไร้เมตตา มอบให้แก่สรรพสิ่งมิใช่ทางเดินอันราบรื่น แต่เป็นความอิสระจดฟ้าต่างหาก ทุกสิ่งล้วนมีที่มาที่ไป แต่ละชีวิตต่างดำรงชีวิตด้วยลำแข้งของตน และเป็นอิสระไม่ขึ้นกับผู้ใด ความรักเมตตาอันแท้จริง มิใช่ประคับประคองเหล่าชีวิตไปจนตลอดชีวิต แต่มอบความอิสระให้พวกเขาได้ร่ายรำตามจังหวะชีวิตของตน ความทุกข์เป็นพลังขับเคลื่อนอันแก่กล้าที่สุด สิ่งที่ทำให้เราต้องร่ำไห้ ล้วนเป็นโชคชะตาส่งมาช่วยให้เราฝึกฝนสู่การหลุดพ้น หารู้ไม่ว่าจิตแบ่งแยกคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ จิตหนึ่งที่แบ่งแยก จิตหนึ่งที่อุดตัน จิตหนึ่งที่ยึดติด และจิตหนึ่งที่แบกรับกรรมไว้ ในชีวิตไม่ใช่ทุกความถูกผิดหรือข้อพิพาททั้งหมดจะสามารถถูกคลี่คลายให้โปร่งใสได้ แต่ความสงบนิ่งย่อมเป็นยาวิเศษในการตอบสนอง อรุณสวัสดิ์ ผู้บรรลุนิติภาวะ ไม่ใส่ใจอดีต ผู้มีปัญญาไม่สงสัยปัจจุบัน ผู้มีฐานจิตกว้างใหญ่ ไม่พะว้าพะวงอนาคต อาจารย์เจ้าเมี่ยวกัว วันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด